หมูผัดพริกแกงใต้ ก็มีมะเขือ มะเขือม่วง หมูแล้วก็ต้นหอม พริกแกงใต้ อร่อย มากินข้าวด้วยกันนะคะ นี่จ้ะกิมจิของเรา เอาชิ้นไหนคะ นี่ กิมจิเราเป็นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอามาหั่นใส่จาน อร่อยมากเลย อร่อยจริงๆนะทุกคน มาจ้ะเรามาหั่นกิมจิกัน อร่อย ก็ตักน้ำมันราดนะคะ ตักน้ำมันราด นี่ น้ำกิมจินี่แหละ ที่มันอยู่ในถังนี่แหละ ราดอีกที นี่ แล้วก็ได้กิมจิอร่อยอร่อย ไว้กินแล้วนะคะ นี่ มากินด้วยกันนะคะ กิมจิ ฝีมือของพาทัวร์เอง รับรอง อร่อย มันกรอบๆอยู่เลย กิมจิของพาทัวร์ไม่เปรี้ยวมากนะคะ ไม่เปรี้ยวมาก ไม่จืด ไม่เค็ม จะพอดี จะพอดีเลย ไม่เปรี้ยว ไม่เค็ม ไม่จืด จะโอเคมาก จะอร่อยมาก เดี๋ยวเราไปกินด้วยกันนะคะ นี่ กิมจิของเราไม่ธรรมดา กิมจิมะเขือเทศ เอามะเขือเทศใส่ดูสวยงาม แล้วอย่าลืมพบกันคลิปใหม่นะคะ วันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พาทัวร์ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของพาทัวร์นะคะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ เยี่ยม สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พาทัวร์จัดให้ และก็ตอนนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ครัวพาทัวร์ ครัวพาทัวร์นะคะ นี่ครัวพาทัวร์ก็จะพามากินกิมจินะคะ กิมจิก็ของเราก็เรียบร้อยแล้วนี่ เดี๋ยวเราไปกินกิมจิกันเลยนะ กินข้าวเย็นนี้ กินข้าวด้วยกันนะคะ เอ้า ข้าวโพด อร่อยมากๆ กิมจิที่พาทัวร์ทำเองนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไป เดี๋ยวพาทัวร์จะทำกิมจิให้ทุกคนดูตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยนะ เพราะขั้นตอนนี้มันผสมแป้งเยอะไปหน่อย แต่มันก็อร่อย เดี๋ยวคราวหลังจะทำแบบผสมแป้ง ใส่แป้งน้ำ ใส่แป้งน้อยๆ ใส่น้ำแป้งน้อยๆ แล้วก็เครื่องปรุงให้มันบด ให้ทุกคนบด เพราะว่าอันนี้แค่ขูดเอา เดี๋ยวจะมีเครื่องปรุงเยอะกว่านี้ เดี๋ยวจะทำให้อีกทีนะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ